ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Green Hell กันอีกแล้วนะครับผม ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น EP ที่ 4 นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะไปสำรวจนะครับผมหาเนื้อเรื่องกันอีกแล้วนะครับผมหาต้นตอเรื่องต่างๆนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในป่านี้นะครับ ซึ่งผมนั้นก็อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูกันครับ ตอนนี้6โมงเช้านะครับ42 22 42 22เราอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปลึกกว่าเดิมนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เราน่าจะวิ่งไปแถวนี้แล้วก็วิ่งขึ้นตรงแถวนี้นะครับผมให้มาอยู่บริเวณแบบตามภูเขาไปนะครับ โอเค ดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้หิวอะไรบ้าง ตอนนี้หิวน้ำ หิวทุกอย่างนะครับผมรวมๆแต่อันนี้ก็กินไปเลยสู้เข้าไป23ซึ่งของเราก็กินเนื้อด้วย อันนี้ไหม้ไปแล้ว กินเข้าไป หม่ำหิวเนื้อหรือเปล่า หิวเนื้ออยู่ <laughs> กินเข้าไป เพิ่มสุขภาพจิตหน่อย <laughs> เพิ่มมาเหี้ยแล้วจะลด เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับผมจะเป็นเนื้อไหม้ก็เถอะ เลยกินเข้าไป ลดนิดหน่อยไม่เป็นไร เรามีอะไรที่เพิ่มสุขภาพจิตได้อยู่ นี่ทิ้งไปอะไรไม่ใช้ อันนี้ก็เป็น shelter เก่าเรานะครับ โอเค เราไปลุยกันเลย ต้นไผ่นี่เอาทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าของเราจะไม่สร้างบ้านนะครับ เพราะเล่นเนื้อเรื่องอยู่ เนื้อเรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องสร้างบ้าน อันนี้อะไรวะเนี่ย What the fuck ตัว X เป็นรูปตัว X วะ คืออะไรวะ เป็นหน้าผางั้นเลย หน้าผาที่มีความสงสัยอยู่นะเนี่ย ว่ะระวังเสือด้วย แล้วก็เมื่อ part เมื่อกี้นะครับ โดนไม่ใช่เสือเลย เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแมวภูเขาหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วมั้ง นี่กินไปด้วย เพิ่มคาร์โบไฮเดรตกินเข้าไปหมดเลย โอเค เก็บมาอีก ต้นกล้วยพี่เยอะน้อง เฮ้ย นี่มัน มาไปก่อน
Hey, Mia.
เมีย
I think I found a crashed plane.
ว่าผม เจอเครื่องบินตกแล้วนะ
Really?
จริงเหรอ
How big is it?
ลำใหญ่ไหม
Oh my god, any corpses inside?
แต่จริงมีศพอยู่ข้างในไหมไม่นะ
Nope, nope, don't tell me.
ไม่ต้อง บอกฉัน
Is there a flight number?
มีหมายเลขเครื่องอะไร 815ใช่ไหม
815? How long ago did it crash?
มันตกมานานแค่ไหนแล้ว
Do you have any idea what happened to it?
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน โอ้โห
Jake?
เจค
Jake?
เจค
Hang on, hang on.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
What?
อะไรเนี่ย
Sorry.
โทษทีผมแค่กำลังทำความเข้าใจทุกอย่าง
I was just taking it all in.
มันดูค่อนข้างเล็กนะ
It looks like it was rather small.
มีแค่ไม่กี่ที่นั่ง
Just a few seats,
แต่ค่อนข้างใหม่ทีเดียว
pretty new. Doesn't seem like it's been here long.
ดูไม่ได้อยู่ตรงนี้มันนานแต่ว่า
But yeah, this wasn't an accident.
เมียนี่มันไม่ใช่ อุบัติเหตุมันถูกยิง
It was shot down.
ถูกยิงร่วง โอ้ย ฉันไม่อยากพูดซ้ำนะ
I don't want to repeat myself, but
แต่ขอร้องละระวังตัวด้วย
please be careful.
โอเคครับ ผมจะระวังตัวครับเมีย
Whoever did it
คนที่ ทำ
must have already scavenged everything that they could.
คงกวดของทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วแหละ โอ้ my god
The plane.
เครื่อง บิน
The plane!
สิ่งแรกที่ผมเห็นหลังอุบัติเหตุคือเครื่องบิน
The first thing that I saw after the accident was a plane.
มีใคร
Is someone searching for me?
ตามหา ผมอยู่หรือเปล่าผมควรก่อไฟกอง ใหญ่ๆไหม
Maybe I should light a big fire.
นั่นสิ
Yeah, I don't think so.
ฉันว่าไม่ ควรนะคุณก็รู้คุณอยู่ตัวคน เดียว
You know well enough you're on your own.
โอ้คุณอยู่กับเสือนี่แหละไม่ตัวคนเดียวหรอก
I wasn't imagining things,
<laughs> ผมไม่ได้ ตามฝันนะผม ว่ามันบินต่ำ
I think.
ด้วย
It was flying low, as if searching for something.
เหมือนหาอะไร สักอย่างอยู่หรือมันอาจจะเพิ่งขึ้น
Or it might have just taken off.
โอ้
I don't know what you saw, but
ในเครื่องบินกูไม่เห็นมึง เลย จะไม่รู้ว่าคุณเห็น อะไรแต่จะดีมากนะถ้า
it would be wonderful <laughs> if you found an airstrip.
คุณเจอลานบิน เราจะได้บิน ห
We could just fly away.
นีไปได้ลานบินเหรอ
Yeah, that would be awesome.
<laughs> ใช่ถ้าเจอก็เจ๋งเลย
So, where would you want to go?
คุณอยาก ไปไหนล่ะ ยุโรป
Europe. I'd go back to Spain.
กับ <laughs> สเปนคุณล่ะ
You?
โอ้ <laughs> หาน้ำแข็งที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีสีเขียวไปดาวอื่น ยุโรปฟังดูเข้าท่าดี
Ah, a glacier.
<laughs> หาน้ำแข็งที่ไหนก็ได้ที่ ไม่มีสีเขียว
Anywhere as long as it's not green.
กูอินกับสีเขียวไรสัตว์
The other side of the world, huh?
อินจนอ้วกเลย อีกฝั่งหนึ่งของโลกเหรอก็ดีนะ
I'd like that.
ถ้าฉันรอดไปได้คุณพาฉันไป
If I make it, you can take me there.
ได้นะ โอเค
Listen, don't say that.
อย่าพูดแบบนั้นสิทุกอย่างจะเรียบร้อย
I promise you, everything's gonna be fine.
ใช่ สับแล้วเปลี่ยน
Over and out.
โอเค สับแล้วเปลี่ยนโอเคเราไปสำรวจตรงนี้กันดีกว่านะครับเจออันนี้ ไอ้ซากเครื่องบินซะด้วยนกแม่งทำไมมันเยอะอย่างวะเนี่ยถือหอกมาเลยกันตอนนี้ทำไมเลือดไม่เต็มวะหิวอะไรวะเนี่ย โปรตีนกับน้ำนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยมีที่พักด้วยวะ What the fuck มีละคันนี้ไม่เอา นี่มันอะไรเนี่ยนมกระป๋อง ปลาทูน่ากระป๋องอันนี้น่าจะเป็นของที่ดีนะ เอาเป็นว่าเราสูดน้ำมะพร้าวก่อนแล้วกัน เฮียตีหนึ่งได้อันหนึ่งวะ ดื่มว่ะ ได้อันนี้ด้วยเก็บไปเก็บเข้าไป แดกครับผมเกรน แล้วก็โปรพาวเยอะแล้ว อันเดียวพอ โอเคขาดแต่คาร์โบไฮเดรตเรียกโปรตีน ยาแก้ปวดเอ้ยมียาแก้ปวดให้ด้วยวะ แสดงว่ามันมีคนแสดงว่าไม่ต้องมีคนรอดเลยมันต้องมีคนรอดอยู่แถวนี้แน่นอน โอเค เดินหน้าต่อไปเจ๊กเราอะ เราอยู่ตรงนี้นะครับผมบริเวณนี้ตรงขึ้นไปตรงนี้แล้วกัน ขึ้นไปตรงนี้มัน ก็ตามภูเขาไปเลยแล้วกันโอเค อยู่ใกล้ๆเขาไว้เราจะไม่ได้หลงทาง แต่ที่รู้ๆก็คือ มีคนรอดชีวิตจากเครื่องบินตกหรือว่าเครื่องบินเราไม่น่าจะเกี่ยวหรอกมั้ง เก็บไม้ไปด้วยน้ำหนักเท่าไหร่วะเนี่ย43โอเคจุได้เยอะอยู่ เพราะว่าเราไม่มีเนื้อ ตอนนี้อยู่39 22 39 22 39 22ตรงนี้งั้นเหรอ แล้วถ้าเรามันขึ้นไปได้เปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน มันมีอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยแมงมุมตัวมันเริ่มเลยเว้นไอ้เหี้ยกูเรียบร้อยเลยจ้ะไข้เป็นไข้ครับเป็นไข้ เป็นไข้ครับ แมงมุมตัวมันเริ่มมึงไม่เห็นได้ไงวะไอ้สัตว์ โดนตอดขากูแน่เลยโอ้ดูไม่ดีเลยเช็คนายเนี่ย มันจะสูบไป มึง เออโอเค แพงช่วงนี้ เราต้องไปนอนเนี่ยกลับไปถ้ำเดิมดีกว่า <laughs> สัตว์ไอ้เหี้ยเสียเวลาเขาชิบหายเลยไอ้สัตว์โอเค เชิบตื่นมาไข้นิดหน่อย stamina เต็มเดี๋ยวไข้ก็ลดแล้วตื่นมาประมาณ เท่าไหร่กี่โมงเนี่ย มันบอกบ่าย 2ทิศเอ็นจะไปทางนี้นะครับผม เราจะวิ่งไปข้างหน้าเลยกัน เชื่อ เสี่ยวเสื้อจังเลยเนี่ยเสียวงูด้วย ทั้งเสือทั้งงู อย่ามาใกล้ฉันนะ ทิศเอ็นนั่นเลยไปทางนี้เลย มันเริ่มมืดแล้วนี่หว่า4 โมงเย็นแล้วเว้ย เหี้ยโดนหาเลยเนี่ย โอ้ my god โอ้ปิงไซ เฮ้ยออกไป โอ้2 ตัว4 ตัว 5เฮ้ยเจอสะพานว่ะ เจอสะพานขาดเว้ย โอ้โห เจอสะพานขาดอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ว่ะ เท่าไหร่37 20 37กับ20เจอสะพานขาดตรงภูเขาว่ะ โอ้นี่มันงูนี่ว่า เดี๋ยวกูวิ่งมาโดนเจ็บไปเลย เอ้ยข้างหน้าเป็นแคมป์นี่ว่ะ โอ้มันคนป่าจริงด้วย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เราย่องก่อนย่องก่อนคงจะไม่ได้ยินเสียงเราหรอกมั้ง <laughs> เอาเลยเลยที่อะไรไม่กี่ตัววะเนี่ย ถ้ามันยิงนัดเดียวไม่ตายนะไอ้เหี้ยแม่งชิบหายเลย น่าจะมีอยู่ 2-3 ตัว เฮ้ย ลงไปหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกยิงไป หัวแตกไปดิ เก็บมา เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีมา จะทำอะไรน้องพี่ยิงก่อนจะทำอะไรเรา เออ สัตว์โดนยิงกูอยู่ไหนวะ ฮะ เรียบร้อยแตกไปเก็บคืน เฮ้ยไม่ใช่เอาอันนี้กูจะเอาหอก กูจะเอาหอกไอ้เหี้ยกูจะเอาหอกกูจะเอาหอก เฮ้ยทิ้งไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาหอกก่อน หมดยังวะ ไอ้เหี้ยน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค นู้นไม่ใช่ โอเคน่าจะหมดแล้วครับ ได้ธนูว่ะเย็ดเข้ อันนี้ครับง่ายอันนี้ก็ควรมา ใกล้ได้แล้วเว้ยอีกนิดหน่อย เราก็ ต้มน้ำอีกนิดหนึ่งต้มน้ำไป ต้มน้ำ เนื้อเราก็รออีกนิดหนึ่งก็ได้แล้ว ว้าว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 นี่เก็บไปด้วย นี่อะไรวะเนี่ยถ่านกองไฟเท่ากองไฟ กระดูก เฮ้ยนี่มันตัวนิ่มนี่ว่ะ โอเคเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมอยู่ตรงบริเวณ แถวแถวนี้นะครับ49กันเลย49 17อยู่บริเวณแถวนี้นะครับว่าจะวิ่งไปตามทางน้ำนะครับไปทางนี้โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง ไป let's go motherfucker ไกลฮอดแล้วไอตัวคล้ายๆหนูนี่มันเยอะอย่างวะเนี่ยข้างหน้าก็เป็นเกาะนะครับผมเราต้องหาทางข้ามแม่น้ำไปก่อน แม่น้ำนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะครับเราก็อย่าไว้ใจมัน จะดีกว่านะครับผม เพื่อมันมีจระเข้นะครับผม เพื่อมันมีจระเข้ น่ากลัวจังเลยเนี่ย เพื่อมีจระเข้นะครับผม เราต้องอย่าไว้ใจอย่าวางใจทางอย่าวางใจคน เกาะต้นไผ่เหรอใช่ป่ะเนี่ย ที่รู้ไม่มีจระเข้แต่มันมีปลาปิรันย่าแล้วมั้งเนี่ย ที่รู้ปึ๊บ ชึบยังไงให้เป็นเกาะได้ เจ๊กโดดไป ข้างหน้าเป็นน้ำตกเลยเว้ย โอ้ บุ๋มบ่อมบุ๋มบ่อม ขึ้นมา อย่านะจระเข้ยังไม่ได้กินไม่หรอกน้อง ตอนนี้51 16 51 16 51 16อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมบริเวณนี้เลย ตรงหน้ารูปเข็มทิศเลยไปนี่มันสวนป่าไผ่คักๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราเห็นคนป่าอยู่นะครับผมอยู่ตรงบริเวณตรงข้ามนะครับ ตรงที่เล่นเมื่อ part 2หรือเปล่าวะ อันนี้น่าจะใช่นะ เราก็ต้องระมัดระวังมันด้วยนะครับผมแถมเป็นพื้นที่เรายังไม่เคยมาอีกต่างหาก มันอาจจะมีอะไรที่เรา มันเป็นที่ที่เราอาจจะไม่เคยเจอก็ได้เรียบร้อยแตกไป ฉันขอโทษนันนายเอ้ย แล้วมันเป็น ที่อะไรเนี่ย เอ้ยอ่ะ โอ้ my god มันเป็นพื้นที่ใหม่นี่ก็ที่ลมควันเหมือนกันแล้วเว้ย มีมะพร้าวซะด้วย นี่เก็บไปด้วยลูกธนู เก็บมา ตัวนิ่ม เก็บมาด้วยชึบ ได้ของครบเหลือแต่เกาะ หนักตัวนิ่มนะมันตอนนี้แร่เหล็กคิมไปเลยเราไม่ได้ใช้สร้างบ้าน เราจะใช้แค่ survival นะครับผม เก็บมาด้วยเก็บไม่ได้ว่าพื้นที่พอนะครับ แต่ดีๆดิเฮ้ย เก็บมา หาใบตองสักตองหนึ่ง ใบตองข้างหน้านี่ไง ใบตองใบตองมีเปล่าใบตองไอ้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแคมป์ของคนป่านะครับที่มันอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามมันนะที่เราเห็นอยู่เมื่อพาร์ทที่เท่าไหร่นี่จำไม่ได้วะ อันนี้เราค่อยๆวิ่งไปก่อนแล้วกันใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงเจ๊กใกล้แล้ว มีเสือมาตอนนี้นะมึง ลงไป แล้วก็ครับ ใบตองกับตัวนิ่มเชือกสอง เชือกสอง อะไรก่อมาโอเค เปลี่ยนมาใส่เกาะแขนกันดีกว่าโอเคนี่เป็นพื้นที่ของพวกคนป่านะครับผม น่าจะใช่มีกล้วยเนาเลยเนื้อปลามังกร น้ำสะอาดดูดเลยแล้วกันอันนี้คบไฟ อันนี้เตาแบบดีแบบเยี่ยมยุดแบบเยี่ยมยอด มีไม้ไผ่ซะด้วยวะ ฉันไม่รู้หรอกว่านายจะทำร้ายฉันหรือเปล่าแต่ฉันนั้นเคยโดนนายทำร้ายเพราะงั้นไอ้ตัวไหนที่เป็นตัวสีเดียวกันนี่ฉันฆ่านายหมดนั่นแหละนะ เพราะงั้นนายไม่ต้องกลัวไปหรอก เฮ้ยนี่ไง นี่ไงตรงที่เรา ตรงนู้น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 ตรงบ้านเรา ตรงนี้ตรงที่เราเจอพวกคนป่านะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เจอว่ะเฮ้ย แต่ว่าฝนมันตกดียังเลยวะเนี่ย มีโปรตีนไม่เป็นไรมีเนื้อตัวนิ่มอยู่ เนื้อก็หาไม่ยากนะครับผม ติดถ้ำไว้ก็ดีนะครับนี่ไงเผื่อเจอถ้ำพูดถึงก็มาเลยก็เห็นเลยว่า โอ้ อยู่ตรงไหนเนี่ย แผนที่อยู่ตรงนี้วะ โอเคเข้าไปดูหน่อยสิ มีอะไรเปล่า ที่รู้มีต้นไผ่ กับสกอร์เปียน เอ้ยป้าบ ลงไปซะ ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้มีงูวะกับสกอร์เปียน ลงไปหนึ่งดอก ลงไปอีกหนึ่งดอก เก็บขึ้นมาด้วย เก็บ ทางนี้ซอดทางไหนวะ หิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดีๆด้วยไม่เหยียบตัวเฮียอะไรสักอย่าง เหี้ยชิบหาย นี่ทางที่เราออกมาทางเชื่อม อันนี้น่าจะเป็นเขาวงกตมีกระโปรงเผาวะ เฮ้ยทะลุมาทางไหนเนี่ย What the fuck อ๋อตรงที่แคมป์ไฟ แต่ว่ามันเป็นเหมือนไม่ใช่ของคนป่าเลยนะ เฮ้ยอันนี้มันตัวบันทึกเกมเลยนี่หว่าบันทึกเกมไว้แล้วกัน ไม่ใช่อันนี้ <laughs> สัส เฮ้ยนี่มันท่อนไผ่ยักษ์โอ้โหท่อนไผ่มาเริ่มเลยวะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยยา มันจะทะลุทางไหนวะเนี่ย อันนี้ทางที่เราเข้ามา อันนี้ทางที่มันเป็นเต็นท์ ไม่มีแหล่งน้ำซะด้วย แหล่งน้ำอย่างดีเลยวะ โอ้โห นี่มันแหล่งน้ำของดีวะ เมียโทรมาแล้ว
Mia, I found a campsite in the cave.
เมียผมเจอที่ตั้งค่ายในถ้ำ
Looks abandoned. I think the owner isn't coming back.
รูรังนะ ผมว่าเจ้าของคงไม่กลับมาแล้วล่ะ
I hope you found something useful.
หวังว่าจะเจออะไรที่ใช้ได้นะ
Might be able to learn a thing or two from the way the shelter was built.
ผมมาศึกษาวิธีสร้าง ที่พักนี่ได้บ้างนะ เยี่ยมเลย
That's great.
beautiful ที่เรารู้คือ ท่อนไผ่มันเอาไปเกี่ยวกับพวกสร้างบอกสร้างบ้านเลย บันทึกการที่คนลักลอบขนยาหรือเปล่าอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันวะ ตัวอะไรเนี่ยดิ เมียเกี่ยวกับค่ายอะนะ
Someone was watching the docks from here.
เคยมีคนเฝ้าท่าเรือจากตรงนี้ ผมเจอกล้
Found some broken binoculars in the cartel's patrol schedule.
องส่องทางไกลพังๆกับตารางลาด ตระเวนของแก๊งด้วยคุณนึกอะไรออกหรือเปล่า
Any ideas?
I don't know.
ไม่รู้สิ
The competition,
คู่แข่งหรือเปล่าหรือนักข่าวที่มาหาเรื่องไปเขียน
maybe? Or maybe a journalist looking for a story.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมีย
Yeah, no idea.
ไม่รู้สิแต่ผม ว่าไม่ใช่หรอก
But I don't think so.
มันน่าจะเป็นพวกขนยามากกว่าโอเคทราบแล้ว
Okay,
เปลี่ยน
over and out.
คุยกับกูนานกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ กูยิ่งเหงาอยู่ไม่มีใครคุยกูด้วย มีแต่เสือมาคุยกับกูตอนนี้ โอเค ทิ้งไปก่อนลูกธนูแม่งเยอะ เฮ้ย เสียง นู่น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  คุณเจออะไรหรือเปล่าฉันคิดว่ามันต้องใช่อย่างแน่นอนเลยนะเนี่ย เดินเข้ามา เดินเข้ามาเถอะนะ นี่เฮดช็อต แตกไปสิเอเวน มันเล่นกับพี่อะน้อง อ๋อพี่ได้ลูกธนูใหม่เลยนะจากเปล่าเสียภูมา ต้องมาหาอะไรให้อีกแล้วละเนี่ยอยู่ตามขอนไม้ ตามขอนไม้ก็ต้องตรงแถวไหนวะเนี่ย ตามขอนไม้ตามขอนไม้ เอ้ย ลาเลลาจี ลาฮีลาลาลาฮีบอ โอ้โดนไปอีกหนึ่งดอก โดนไปอีกหนึ่งดอก โอ้ หิวเฮียอะไรล่ะ มึงวิวอะไรล่ะเฮ้ยเฮีย ไอสัตว์จิบหายละ เอ้ยมึงตายได้แล้วมั้งเฮ้ย ไอสัตว์ว่ามึงตายได้แล้วมั้ง เฮ้ย มาเล่นกับกูแล้วน้อง เอ้ยนี่อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยธนูอยู่ไหนวะ เฮ้ยธนู เฮ้ยธนูกูอยู่ไหนเนี่ย What the fuck เฮ้ยลูกธนูหมดแล้วไงเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไอเหี้ยนี่ตายแล้วมาออกมา ออก ซึกเอ้ย ตายแล้วมึงอะไอ้เหี้ยนี่ตายแล้ว เก็บลูกธนูมา อะไรของมึงอะไรของมึง ผู้อะไรล่ะ อ้าวตาย เฮ้ย สัตว์เลยกูรู้จะขยันมันคง โหนี่หอกชนเผ่า สัตว์เลยกูต้องมาเจอชนเผ่าแล้วก็บวกกับมันนี้อีก แต่เรียนละกู เฮ้ยทำไมลูกธนูกูมันมีน้อยขนาดนี้เลยแหละ What the fuck อีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย นี่หอกกู โอ้หอกเท่าไหร่เนี่ย78โอ้ชนเผ่าหอกเยอะวะ สูบน้ำเข้าไป อันนี้เป็นที่ที่เดิมของเราหรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้กันวะ แต่ตอนนี้กูโดนพยาธิใส่ท้องอยู่ อันนี้หอกไม่เอาละ <laughs> เหี้ยเอ้ย กูหามีอาดีไหมเนี่ยฮะ
Mia.
เมียผมเจอนักรบชนเผ่าอ่ะ
I met a tribal warrior.
Your voice sounds
เสียงคุณดูแปลกจังเกิด
strange.
อะไรขึ้น
What happened?
เขาจู่โจมผม ผมต้องฆ่าเขา เขาจู่โจม ผมเขาจู่โจมผม
He attacked me.
คุณพระช่วยคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
Oh my God, are you okay?
I killed him, Mia.
ผมฆ่าเขา เมียผมจำเป็นผมไม่เคยเมีย
I had to. I've never... Mia.
โอ้เจกูน่าสงสารมากเลยนะ
Cariño,
ที่รักหายใจนะ
breathe.
อย่าปล่อยให้มันครอบงำคุณฉันดีใจที่คุณยังมี
You can't let it get to you.
ชีวิตอยู่คุยกับฉันสิ
I'm glad you're still alive and talking to me.
คุยกับฉันได้
You're right.
Right
But I'm afraid it might happen again. What if there's more of them?
คุณพูดถูกแต่ผมกลัวมันไม่ได้เกิดขึ้น
Just keep thinking about me.
แค่คิดถึงฉันไว้คุณต้องรอดเพื่อ ฉัน
You have to survive for me.
โอ้ ครับผมจะรอดเพื่อคุณนะเมียโอเคเมียเป็นใหญ่อีกแล้ว <laughs> ลูกธนูกูมันน้อยขนาดนั้นเลยละวันไหนเฮ้ย ตอนนี้กูโดนพยาธิไส้ท้องอยู่นะเนี่ย อะไรกูเนี่ย โอ้ย
Yeah.
โอ้ยโอ้ย หมดยังหมดแล้ว กูเหลือแต่เห็ดสีส้มกูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเจริญกูแล้ว นี่เก็บมาคนนกด้วย ไม่มีไข่ด้วยเว้ย มีไข่ด้วยเก็บนก <laughs> ขอบคุณครับผม โอ้ยเห็ดสีส้มนี่มันต้นยาสูบไม่เอาแล้วเยอะ เยอะแล้วเยอะแล้วเดินไปเดินมาแม่งเจอชนเผ่าเลยสัตว์ โอ้นั่นมันงูแล้ววะ ยิงไปตาย ยุงงูไม่เหม็นไงวะเนี่ยมาเจอตรงนี้อ่ะกูโดนมายัดใส่ท้องหนึ่งตัว เสียงอะไรวะ มันจะใช่เสียงที่เราอันนั้นหรอก ไม่ได้ไงเนี่ยสีส้มผมก็ ลดอาการบาดเจ็บลดกระเฮียแล้ว ลดอาการบาดเจ็บจากท้องนี่ไง เพิ่มคาร์โบไฮเดรตให้ด้วยโคตรเยอะโคตรจะดีเห็ดของฉันนี่มันดีจริงเลยเนี่ย กินเข้าไป แล้วตอนนี้กูจะไปไหนเนี่ยแม่งเหมือนคนไร้จุดหมายไงไม่รู้วะ บ่ายหนึ่งนะ44 20 44 20งั้นเลย44 20บริเวณนี้สินะ เฮ้ยแต่ตรงนี้กูไปสำรวจอย่างวะเนี่ย เออว่ะ งั้นก็ ลงตัว H มาเรื่อยๆแล้วกันได้มาทางนี้แล้ว ตัว H ก็ตรงไปแล้วกัน ตรงไปเลย Headshot Headshot นี่ โอ้ เอา เอ้ยอะไรเราเอ้ยหลบเลย เอ้ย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  ตายมึง <laughs> นักล่านักล่านักล่า นักล่าน้อง ผมมีดหิน เลยกูอยากได้ธนูคืนวะ เหนื่อยแล้วเจ๊กวันนี้เรา เป็นละอีกหนึ่งวันที่หนัก <laughs> โอเคมาถึงแล้ว เคลียร์ความพูดกับมีอาสิ
Mia, just before the accident, you called me in the middle of the night.
มีอากวนอุบัติเหตุ คุณเรียกผมกลางดึกเกิดอะไรขึ้นหรอ
What happened?
ฉันโคมไฟฉันดับ ฉันเลยลนลาน
My lamp went out. I panicked.
แค่นี้ โอเคคุณกลัว
No, come on. You were scared.
ไม่เอาหน้าคุณกลัวแล้วเนี่ยเกิดอะไร ขึ้น
What happened?
I know.
ฉันรู้ฉัน ขอโทษไม่ต้องห่วงฉันหรอก
I'm sorry. Don't worry about me.
มึงก็ทำให้กูเป็นห่วง
I need to know if everything's all right.
ผมต้องรู้ทุกอย่างว่าเรียบร้อยดีไหม
Okay?
มันไม่ เรียบร้อยหรอกจะเรียบร้อยได้
It's not all right. How can it be?
ไงคุณอยู่ข้างนอกอยู่ไกลจากฉัน
You're out there, far away from me.
Hey, you're right.
เฮ้คุณพูดถูกมันเป็นคำถาม
It was just a dumb question, okay?
ว่าโง่นะโอเคไหมผมแค่เป็นห่วง
I'm just worried.
I know, mi amor.
ฉันรู้ค่ะที่รัก
Mia,
เมีย
is there anything else that you could tell me about my accident?
คุณบอก อะไรเกี่ยวกับเหตุของผมได้อีกไหม ที่รัก
Honey, I know as little as you do.
ฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไร เหมือนคุณนั่นแหละ ผมรู้
I know, but
แต่ผมวิ่งหนีจากอะไรบาง
I was
อย่างมา
running from something.
ฉันไม่รู้จะช่วยคุณยัง ไงนะ
I don't know how to help you.
แค่เอาตัวรอดมาให้ได้ก็แล้วกันความทรงจำของคุณอาจจะกลับมาเองก็ได้
Do whatever it takes to survive, okay? Your memories might come back on their own.
สงสัยก็ ต้องยืมยาหลอนประสาทอีกแล้วมั้งเนี่ย
Yeah, well, maybe you're right.
ก็อาจ จะจริงของคุณ ทราบและเปลี่ยน
Over and out.
สงสัยก็ต้องยืมยาหลอนประสาทอีกแล้ววะถ้าความทรงจำมันหายแบบนี้นะ โอ้กูว่าต้องใช่แน่เลย ไอ้นายต้องกินยาหลอนประสาทอีกแล้วเจ๊ฉันคิดว่าเอาหมอเป็นลองเลย ปองปองปอง ฝนแม่งก็ไม่ดูตกสักทีเฮีย ฝนมันจะตกอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย ตื่นมาตอนฝนหายตกแล้วกัน โอ้โหฝนตกเหี้ย ตื่น6 โมงฝนยังตกอยู่เลย เจริญกูละ ไม่มีทางเลือกแล้วนอกจาก นมกระป๋องปลาทูน่ากินเข้าไป มีอะไรกินอีกไหม น้ำกับคาร์โบไฮเดรตงั้นเลย คาร์โบไฮเดรตไม่ต้องห่วง ว่าเนื้อเน่าแล้ว กินไหมเนื้อเน่าแล้วเนี่ยโอเคตอนที่ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะหาทางที่จะไปต่อนะครับผมก็เดินมาเจอในถ้ำนี้นะครับโดยบังเอิญนะครับผม แล้วก็วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ได้มาเจอกับเครื่องปั่นไฟนะครับผม ต้องมีเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันต้องไปหาอยู่แล้วนะครับผม
Mia,
เมีย
you're not going to believe this.
ก็ต้องไม่ เชื่อแน่ผม เจออะไรแปลกๆลิฟต์
I found something strange. An elevator.
An elevator.
ลิฟต์เหรอ กลางป่าเดียวนะ
In the middle of the jungle?
พูดอะไรของคุณนะ
What are you talking about?
ข้างหน้าเป็นนั้น ด้วยไหม
I'm not sure yet.
ผมก็ไม่ แน่ใจนะเครื่องยนต์ไม่ทำงานแล้ว
The engine's out.
คงน้ำมันหมด
Probably ran out of fuel.
อ๋อน้ำมันพอจะรู้ไหมว่าเราจะหาน้ำมันได้จากไหน
Ah, fuel. Got it. Any idea where we can get some?
คุณไปหา สิ
You can get some.
คุณไปหาสิ
Let me think about it,
ขอผมคิดก่อนแล้วจะบอก
and I'll let you know. I got a couple of ideas.
ผมมีความคิดบางอย่างเดี๋ยวค่อย บอกนะ
We'll let you know.
หาน้ำมันเหรอโอ้โห เครื่องกำเนิดทำไฟฟ้า หาน้ำมันเนี่ยนะถ้าจะให้กูไปหาไหนอะเนี่ย โอ้ my god อ้าวเข้าไม่ได้ด้วยสัส แล้วน้ำมันตรงข้างล่างนี้จะน่าจะมีอะไรอีกด้วยนะครับผม โอเคเราต้องไปหาน้ำมันเฮ้ มันต้องมีน้ำมันเนี่ย อะไรที่ทำน้ำมันได้ยังไง ไม่ทำงานไม่มีเชื้อเพลิงในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ฉันรู้นะแต่แน่นอนว่ามันพังไปแล้วดวงดีชิบหายเลยตอนนี้ฉันทำได้แค่ไปที่แลมดาแต่ได้ยังไงกัน แลมดา แลมดาเลย มันหาน้ำมันยังไงล่ะนี่ใช้น้ำมันเหรอ แล้วฉันจะใช้น้ำมันยังไงล่ะกูรู้แต่การผลิตน้ำ <laughs> ใช่ โอเคเอาเป็นว่าผมไปหาน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคหลังจากที่เรานั้นต้องตามหาน้ำมันนะครับเพื่อที่จะเอาไปเติมกับลิฟต์นะครับผมก็ได้เจอน้ำมันแล้วนะครับผมมันอยู่ตรงรถจี๊ปคว่ำนี่เองนะครับผมก็เลยรู้ว่ามันอยู่แถวไหนที่จริงงั้นผม มาเดินแต่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ไม่ได้เดินมาอยู่ทางนี้แม่งที่ <laughs> ไอ้เหี้ยวางอยู่นี่นี่ไงครับผมเจอแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องบอกเมียก่อนนะครับ ผม
Hey Mia,
นี่เมียผมเจอเชื้อเพลิง
I found some fuel.
แล้วล่ะ
I can finally try to get that elevator up and running.
ผมน่า จะได้ไปพยายามลิฟต์
You think that's a good idea?
คุณคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดีเหรอ ก็ดีสิ ใช่
Yeah, I mean,
ใช่คือว่า มีคนสร้างลิฟต์ไว้กลางป่าแปลว่ามันต้องพา
someone built an elevator in the middle of the jungle.
ไปถึงที่นี
It has to lead to something I could use.
่ มีของที่ผมจะใช้ได้
You're right.
ก็จริงของคุณ
I'll be waiting for good news then.
ฉันจะรอฟังข่าวดีด้วยนะคะ โอเครอฟังได้เลยเมียจ้ะ โอ้รอฟังได้เลยนะจ๊ะ โอเคลิฟต์อยู่ตรงไหนวะ ลิฟต์งั้นเลยอยู่ตรงนี้ไปทางที่ตัว E เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงมา แล้วก็ไปทางตัว H ลงมา แล้วก็จะเจอถ้ำแล้วก็เข้าไปในลิฟต์นะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาเดินทางไปหาตัว E ก่อนแล้วกัน ทางนี้ Let's go กระโดดไป โอเคเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมอยู่ตรงหน้านี่เองนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีน้ำมันแล้วนะครับผม ก็ part นี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจด้านใต้กันนะครับ เพื่อที่จะไปหาเบาะแสเกี่ยวกับพวกค้าขายพวกเภสัชกรกันนะครับ พวกค้ายากันนะครับผม ก็โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมเรื่องราวจะเป็นชิ้นไรนั้นก็ไว้เจอกันนะครับผม